ผมเคยได้ยินข่าวลือเกมคอนโซลหนึ่ง ตอนช่วงยุคปี 90 โฆษณาบอกว่ามันคือเครื่องคอนโซลที่ดีที่สุดเท่าที่วงการเกมเคยมีมา แม้แต่เครื่องคอนโซลดังๆอย่าง Super Nintendo ก็สู้ไม่ได้ แต่พอถึงวันวางจำหน่ายเครื่องที่ว่า เกมเมอร์ที่ตั้งตารอก็ต้องผิดหวังกันทั่วหน้า ทั้งคุณภาพตัวเครื่องเกมที่ทำออกมาได้ห่วยมากๆ แถมเครื่องเกมก็วางจำหน่ายไม่ถึง 50 เครื่อง แต่ทว่า คนที่ได้ซื้อเครื่องเกมไปเล่นได้ออกมาบอกว่า ถึงตัวเครื่องอาจจะดูไม่สวยสมราคา แต่พอได้ลองเล่นเกมที่แถมมากับเครื่อง พวกเขาบอกว่ามันคือเกมที่ perfect ที่สุด ทั้งกราฟิกและเสียงที่ล้ำสมัยมากๆ และตัวเกมก็สนุกท้าทาย แม้แต่พวก NPC ในเกมก็ฉลาดชนิดที่ว่าไม่มีเกมไหนมาเทียบได้ ราวกับว่าตัวละครในเกมทั้งหมดมีความคิดเป็นของตัวเองจริงๆ คนที่ได้ลองเล่นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เกมสนุกจนถึงขั้นไม่อยากหยุดเล่น พ่อแม่บางส่วนถึงขั้นทนปัญหาลูกติดเกมไม่ไหว ต้องเอาเครื่องเกมไปทิ้ง นั่นเลยทำให้ผมสนใจความเป็นมาของเกมนี้มากๆ ผมลองไปหาข้อมูลจากหลายๆที่ จนกระทั่งผมได้ไปคุยกับเกมเมอร์คนหนึ่ง ที่เคยเล่นเกมนี้เมื่อสมัยเด็ก และเขาก็ได้เจอกับเหตุการณ์ที่ไม่มีวันลืม เกมนั้นน่ะ มันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่มากกว่าที่หลายคนคิด เกมเมอร์คนนั้นเกริ่นให้ผมฟัง ก่อนจะเริ่มเล่าว่า ในช่วงแรกๆที่เขาได้เล่น เขาก็รู้สึกสนุกและอินกับเกมมากๆ จนแทบไม่อยากหยุดเล่น จนมีอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็เริ่มรู้สึกว่า ทุกครั้งที่ตัวพระเอกในเกมถูกศัตรูโจมตี ตัวของเกมเมอร์คนนี้ก็จะรู้สึกเจ็บจี๊ดๆขึ้นมา ในทีแรก มันก็แค่อาการเจ็บนิดหน่อย เขาเลยไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอยิ่งเล่นต่อ และตัวละครได้รับบาดเจ็บหนักขึ้น ตัวของเขาก็เริ่มรู้สึกเจ็บตามร่างกายมากขึ้น แต่เกมนั้นน่ะ มันคือเกมที่ดีที่สุดเลยนะ ไม่มีเกมไหนในโลกเทียบได้เลย เกมเมอร์คนนี้ยังยืนยันคำเดิม จนมาถึงช่วงที่เจอบอสด่านแรก มันเป็นบอสที่ใช้แส้เป็นอาวุธ จำได้เลยว่าบอสตัวนี้มันโหดมาก โดนมันฟาดแส้ทีเดียว ตัวเราก็ตายทันทีเลย แล้วก็ต้องกลับไปเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้น แต่แปลกมาก พอฉันโดนแส้ของบอสในเกม ฉันก็รู้สึกเจ็บขึ้นมาจริงๆ แล้วบนแขนก็มีรอยแผลเป็นขีดยาวๆขึ้นมา เนี่ย ดูสิ ระหว่างที่เล่า เขาก็ถกแขนเสื้อให้ผมดู มันเป็นรอยแผลขีดยาวๆ เหมือนถูกแส้ฟาดมาจริงๆ หลังจากนั้น เขาก็เล่าทิ้งท้ายว่า หลังจากที่พ่อแม่กลับมาที่บ้าน แล้วเห็นสภาพของเขาที่มีแผลเต็มตัว เขาก็ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลทันที ส่วนเครื่องเกม พ่อแม่ก็รีบเอาไปโยนทิ้ง และนับจากนั้นมา เกมเมอร์คนนี้ก็ไม่เคยได้เล่นเกมที่ว่านี้อีกเลย หลังจากนั้น ผมก็พยายามค้นหาข้อมูลจากเกมเมอร์คนอื่นๆ แต่ก็ไม่มีใครให้ข้อมูลได้มากแล้ว ผมเลยเปลี่ยนมาลองหาข้อมูลจากตามหนังสือพิมพ์เก่าๆ ในช่วงปี 90 และหลังจากพยายามอยู่นาน ผมก็ได้เจอกับข่าวข่าวหนึ่งที่ทำให้ผมถึงกับช็อก ข่าวนั้นเขียนว่า เกิดการตายปริศนาขึ้นถึง 15 ครั้งในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นเด็ก และเสียชีวิตภายในบ้านของตัวเอง และที่ทำให้ผมตกใจที่สุดก็คือ ผู้เสียชีวิตทุกรายถูกพบในขณะที่นั่งเล่นเครื่องเกมที่ว่านี้อยู่ที่หน้าทีวี โดยทุกศพมีแผลฉกรรจ์ทั่วทั้งตัว ส่วนทางตำรวจก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าคนร้ายคือใคร หรือแผลเหล่านี้เกิดมาจากอาวุธชนิดไหน นอกจากนี้ ผมได้ไปเจอกับอีกข่าวหนึ่งที่เขียนว่า ทีมนักข่าวบางส่วนสงสัยว่าสาเหตุการตายของเด็กๆ อาจเกี่ยวข้องกับเครื่องเกม พวกเขาเลยลองสืบไปที่โรงงานที่ผลิตเครื่องเกม ตามที่สติกเกอร์บนเครื่องเขียนบอกไว้ แต่พอพวกเขาไปถึงที่นั่น พวกเขากลับต้องเจอว่ามันเป็นโรงงานร้างที่ปิดตัวไปนานกว่า 80 ปีแล้ว